สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ แม่หอมกะหาคลิป หาคลิปกะสิไปลงมื้อวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมกะ มื้อนี้มา แม่หอมสิพาเฮ็ดแนวกินจ้ะทุกคน แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด แกงหน่อไม้เหลือตั้งแต่มื้อพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อปีใหม่ มื้อแม่ไก่มาพุ้นล่ะ เลยปันกันผู้ละครึ่ง แม่กับลูก ปันกัน แม่ไก่ลาวก็สิได้ไปแกง <laughs> แม่หอมก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง ก็บ่มีใบคุณตุงคุณตูอีหยังก็บ่มีดอกพี่น้อง บ่มี เพราะว่าหน่อไม้แบบนิ่มๆ แม่นๆ จ้ะ บ่แม่นหน่อไม้เป็นอยู่ในกระป๋องเด้ อันอยู่ในถุง ไอ้แบบเป็นหน่อไม้เฮากินกับป่นกับแจ่วแหม แม่หอมก็เลยว่ามันนิ่มดี แม่หอมก็เลยมาแกง แม่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ มึง นี่นะ นะ น้ำยานางก็ขุ่นดีดีเพิ่น น้ำยานางขุ่นดีดี แม่หอมก็ใส่ข้าวเบียร์ซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมก็บ่มีดอก แม่หอมบ่ได้ออกไปข้างนอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์นี่ ไอ้อีไซก็บ่เปิดพี่น้องเอ้ย ก็เปิดอยู่อันร้านน้อยๆ แต่ว่ามันก็บ่มีแนวกินครบเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะทุกคน ก็นึ่งข้าวเหนียว แม่หอมสิพากินนั่น นึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียว อันคนนี่บ่แม่นคนหยังเด้พี่น้อง ข้าวเบียร์ ย้านข้าวเบียร์ลาวติดก้น ว่าแม่นสิแกงเที่ยเดียวได้อันหม้อเดียวน้อยๆ พี่น้อง แกงไปแกงมาอันละเห็ด เห็ดลาวหลาย มันก็เลยได้หลายแหมจ้ะทุกคน แม่หอมสิซิมก่อนว่าพอดีบ่ ป๊าด มันคือสีมือโพดว่าแท้บัดทีนี้ พอดีคักแน่ พอดีปั๊บเลย ต่อไปนี้แม่หอมก็สิได้ลงคลิปซุมื้อ ลงคลิปซุมื้อพี่น้อง แม่หอมมีสองบ้านเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมมีสองบ้าน แม่หอมก็ลง แม่หอมก็เปลี่ยนกันลงเนาะจ้ะเนาะ มื้อหนึ่งลง มื้อหนึ่งลง มื้อเว้นมื้อก็คือเป็นคนละช่อง ก็ส่ำว่าซุมื้อเนาะ แม่หอมก็สิหาคลิปทุกมื้อจ้ะพี่น้อง แม่หอมก็สิหาคลิปซุมื้อ หาคลิปแบบว่า ลงมื้อต่อมื้อแหมทุกคน แม่หอมก็ลงมื้อต่อมื้อ มื้อนี้ลงช่องบ้านหลังใหม่ มื้อรุ่นมาก็ลงช่องบ้านหลังเก่าจั่งซี้แหม อันแม่หอมฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ แม่หอมก็จักว่าสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง ออกไปข้างนอกมันก็บ่มีอิหยังคืออยู่บ้านเฮาดอกเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาก็ยังว่าสิมีหม่องหั้นหม่องนี้ มีงานมีการมีหยังเนาะ แต่ว่าบ้านแม่หอมบ่มีดอกจ้ะ ก็มีแต่คลิปกินนี่ล่ะ คลิปช็อตก็ได้มาจากคลิปกินนี่ล่ะทุกคน เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้องเบิ่ง ตาแซ่บอยู่ แม่หอมก็สิคนให้ข้าวคั่วลาวสุกเนาะจ้ะเนาะ ข้าวแม่หอมก็ใกล้สุกแล้วจ้ะ มา เฮามาถ่าทางพี้พี่น้อง มาถ่าอยู่ทางพี้ แม่หอมก็สิใส่ข้าว แต่บ่ทันได้ใส่ เพราะว่าข้าวบ่ทันสุก พากินข้าวแซ่บๆ มื้อเนี่ย เพราะว่าหลังปีใหม่ ทุกคนก็คือสิโชคดีทุกคนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แม่หอมก็ได้ ก็เลยเป็นอีลุยซุยหึมเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้น้ำชาจักบาทก่อนจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิน้ำชาซุมื้อจ้ะ มื้อละกระป๋อง <laughs> มื้อละแก้วพี่น้อง แม่หอมก็บ่กินเกินนี้ กินก่อนข้าว <laughs> แต่ว่ายามมื้อแลงก็บ่กินเด้อพี่น้อง ก็กินเท่านี้ล่ะ มื้อนี้อากาศก็เย็น มีแดดอยู่ แต่ว่าหั้นเย็นเด้จ้ะทุกคน เย็นเย็น เย็นเย็น มื้อนี้ว่าแม่นลบ 10 แล้ว ตื่นขึ้นมามื้อเช้านี้ อันนี้ก็บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีเวียกอิหยังดอกจ้ะทุกคน แม่หอมว่าสิไปเก็บไฟนอกบ้านก็บ่ได้ไปเก็บดอกจ้ะ เพราะว่าน้ำแข็งลง แล้วก็ความเย็นมันหลายพี่น้อง บัดนี้สายไฟข้างในเฮาแหม มันสิเป็นสายทองแดงน้อยๆ ทางในแม่นบ่ มันกรอบพี่น้อง แม่หอมก็สิท่าให้มื้อใดฮ้อนๆ มื้อใดฮ้อนๆ แม่หอมก็จั่งสิไปเก็บไฟ เก็บไฟนอกบ้านทุกคน ก็ห่าลางคนก็เปิด ห่าลางคนก็ปิดแล้ว แต่ว่าแม่หอมนี่หลังจากปีใหม่มาแม่หอมปิดเลยจ้ะ แม่หอมปิดเลย แม่หอมก็บ่เปิดอีก แม่หอมก็ เดี๋ยวแม่หอมสต็อปไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะมาค่ะเบิ่งขั้นตอนต่อไป <laughs> ต้องใส่ข้าวพี่น้อง แม่หอมใส่ข้าว แม่หอมบ่นึ่งหลายพี่น้อง แม่หอมนึ่งแค่น้อยเดียว แค่น้อยเดียว บ่ได้กินข้าวเหนียวโดนแล้วจ้ะทุกคน ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ แม่หอมก็บ่ได้เฮ็ดข้าวเหนียวเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่หอมแกงหน่อไม้ แม่หอมก็เลยเฮ็ดข้าวเหนียว คันส่ายจั่งซี้มันก็ไคแหน่พี่น้อง ดีกว่า คันบ่ส่ายจั่งซี้มันก็เป็น เพราะมันก็อายมันบ่เบิดเนาะ เฮาก็ส่ายเอา ส่ายเข้าพี่น้อง ใส่มันจั่งค่อยอาย จ้ะ ซี้ล่ะจ้ะทุกคน ใส่แบบนี้เอา มาแม่หอมสิพากินข้าวพี่น้อง กินข้าว กินข้าว ขอล้างมือก่อนเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมขอเวลาตักแกงแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมตักแกงหน่อไม้ก่อน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกทุกคน แม่หอมก็ได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้อง แม่หอมก็ใส่เห็ดลงไปนำเนาะจ้ะเนาะ ใส่เห็ดนี่ ใบอันคุณตู่ก็บ่มี ใบต้นหอมก็บ่มีจักแนวพี่น้อง ก็แกงแบบธรรมดาธรรมชาติบ้านเฮาบ้านไฮ่ คือจั่งเฮาอยู่ท่งอยู่ท่าแหมพี่น้อง แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้องมา แซ่บๆ กับแม่หอมมาโสยกันพี่น้อง มาโสยกัน เบิ่งแม่หอมซิมก่อน กินแบบผู้เดียวพี่น้อง จะกินบ่ต้องไปลีลามากมายเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องกินร้อนช้อน สิกินร้อนอยู่แต่บ่ช้อนกลาง สุดแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย แม่หอมก็สิบ่อัดคลิปเก็บไว้ดอกจ้ะเพื่อทุกคน เพราะว่าอัดคลิปเก็บไว้ เฮาก็บ่ มันบ่ตรง มันบ่ตรงกับมื้อ มันบ่ตรงกับคำเว้า สมมุติว่าแม่หอมอัดคลิปมื้อนี้ แม่หอมไปลงมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่นแม่หอมก็ลงจั่งซี้เนาะ เอ้า เป็นหยังคือขนคิงลุก แซ่บทุกคน แซ่บ แม่หอมแกงหน่อไม้ แม่หอมมักใส่ข้าวเบียร์ข้นๆ ตั๊วพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์ข้นๆ หน้าหิมะนี่ก็มีแต่คลิปกินพี่น้อง แม่หอมก็บ่ได้ไปเกตหิมงหิมะดอกทุกคน <laughs> เพราะว่าทางเมืองเขาเจ้ามาเกตก็สิมีหน่อยๆ อันเดี๋ยวนี้สโนว์ก็บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นสโนว์ มันก็บ่หลายนะ พ่อใหญ่ลาวก็บ่ได้ไปไถสโนว์ข้างนอก คือสิแม่นจักหน่อยพู้นล่ะ แต่ 20 กว่าปีคืนหลังพี่น้อง แม่หอมมาประเทศนอร์เวย์ใหม่ๆ แม่หอมบ่ได้อยู่เมืองนี้เด้ แม่หอมอยู่กับพ่อใหญ่ผู้ก่อน อันพี่น้องเชื่อบ่ น้ำแข็งเนี่ย สโนว์เนี่ย ตกลงมาน่ะ หลังคาเฮาน่ะ สมมุติว่าเป็นหน้าต่างจั่งซี้ เฮาสิบ่เห็นเลย มันสิท่วมไปเบิดเลยพี่น้อง มันสิท่วมไป ท่วมไปเบิด ซุมื้อนี้มันสิเป็นโลกร้อน คือคนว่าจั่งใดบ่ โลกร้อนน่ะพี่น้อง น้ำแข็งก็บ่หลาย สโนว์ก็บ่หลาย นอกจากว่าที่เทิงเขาไปพุ้น เทิงเขาหม่องบ้านพักตากอากาศแม่หอม มัน ฮิตาแม่หอมทางอันนั่นพุ้น ป๊าด อันหน่อไม้ทุกคน หน่อไม้อ่อนๆ น่ะแหม ที่แม่หอมมากินกับแจ่วแหม เขาสิตัดเอาตั้งแต่ปลาย ตั้งแต่ปลายมันแหม มาต้มแล้วก็เขาอัดถุงมาขายพี่น้อง แม่หอมเอามาแกง มันสิบ่คือเป็นหน่อไม้แบบเป็นหน่อ เป็นหน่อ คือจั่งไอ้เฮามาซุปเด้ทุกคน มันละอ่อนดีดี เนี่ยแม่หอมคือเพิ่งแกงครั้งแรกเด้เนี่ย แกงครั้งแรกดีดี ใส่ปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาล่ะจ้ะทุกคน แม่หอมบ่ได้กินตำบักหุ่งโดนแล้วเด้ <laughs> แม่หอมไปซื้อบักหุ่งสองสามเทื่อพี่น้อง หยาบหยาบ บักหุ่งจั่งใด๋มาคือเป็นหยาบโพดว่าแท้ หยาบอีหลี หยาบจนตำแล้วได้ถิ่มซื่อๆ บักหุ่งนะ คือจั่งเป็นบักหุ่งพลาสติกนี่แหมพี่น้อง หยาบอีหลีนี่ ยังอยู่หน่อยหนึ่งน่ะ แม่หอมบ่กล้าตำเลย ตำก็เสียอันปลาแดกปลาร้าซื่อๆ ตำแล้วก็กินบ่ได้ บักเขือเคีย อิหยังอยู่นี่มันแฮงแพงเนาะจ้ะทุกคน บักเขือเคียก็ถ้วยหนึ่งน้อยๆ จั่งซี้ มันแพงเฮาก็ได้กินคือเก่าพี่น้อง บักเขือเคียตัวนี้นะเนี่ยก็ 20 กว่า แต่ว่าก็ได้กินคือเก่า แม่หอมมักตำอันนั้นตัวบาดที่นี่ ตำมันคูรูดพี่น้อง ตำแครอท ตำแครอท มันหวานแล้วมันก็กรอบดี บักหุ่งซื้อมาสามหน่วยสี่หน่วย ตำกินก็บ่ได้ หว่างแม่ไก่มาน่ะ แม่หอมก็ตำบักหุ่งหยาบหยาบพี่น้องเอ้ย ขนาดแม่ไก่ถ้วยอันเขาเอาแขวเพราะว่า เอาเขาเพราะว่า <laughs> แขวดีๆ ลาวก็ยังว่าหยาบ ลาวหยำบ่ได้ ได้ถิ่มซื่อๆ ถ้วยบักใหญ่บักเต๋อพี่น้องเอ้ย จานบักใหญ่ แม่หอมสิเซาซื้อแล้วบักหุ่งบัดทีนี้ เออ แซ่บพี่น้องเด้อ แซ่บ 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 มันฮ้อน แม่หอมก็บ่ทันได้กินตอน ตาลาวสิไปเอาฟืนมาดังพี่น้อง <laughs> ลาวไปขนฟืนมาดัง ลาวดังไฟ แอร์สองตัว อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่ในห้องรับแขกตัวหนึ่งพี่น้อง เอาบ่อยู่ ได้ดังไฟมื้อวานนี่เบิดมื้อ มื้อวานนี่ -11 มื้อนี้ -10 ลาวกำลังดังไฟ แม่หอมบ่ไปเอาได้ฟืน <laughs> หน้าที่ของตา ลาวไปเอา อยู่นี่เราต้องจัดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนต่อทุกคน <laughs> หน้าที่ของเจ้าคือหยัง หน้าที่ของข้อยคือหยัง <laughs> แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ มันคือคำใหญ่แต่มันคือสิฮ้อน พี่น้อง ขอจ้ำจักบาด <laughs> จ้ำก่อน จ้ำก่อน <laughs> บ้านหลังใหม่แม่หอมกะ อันบ่แม่นเก็บกิโลเด้พี่น้อง เก็บกระเบื้อง <coughs> แม่หอมบ่มีกระเบื้องพอ เขาก็เลยบ่ให้แม่หอมผ่าน แม่หอมยังกระเบื้อง ยังกระเบื้องอยู่ 300 กว่าพุ้นพี่น้องเอ้ย ยังกระเบื้องอยู่ 300 กว่า แต่ว่าบ้านหลังเก่าแม่หอมก็ผ่านแล้ว เก็บเหรียญแล้ว ขอฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมบ่มีเวลา แม่หอมก็สิบ่ไปหาหมู่เด้อพี่น้อง แม่หอมบ่มีเวลา ไลฟ์สดคือกัน ถ้าแม่หอมที่ว่าคิดว่าสิไปหั้นไปนี่อีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงนี่ แม่หอมสิบ่เข้าไปหาหมู่เลยพี่น้อง ถ้าแม่หอมได้เข้าไปแล้ว แม่หอมเอาจนหมู่ลง เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ เฮาเข้าไปหมู่ที่ผ่านแล้ว เฮาเฮ็ดจั่งใด <coughs> เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน บ้านหลังเก่าแม่หอมก็ยายจันหอมนอร์เวย์นะจ๊ะเนาะ บ้านหลังใหม่ก็แม่จันหอมนอร์เวย์ หลักกิโลแม่หอมผ่านแต่โดนแล้วเด้พี่น้อง แต่แม่หอมคาผู้ติดตาม คาผู้ติดตามแม่หอมก็ไปเล่นนำหมู่เรื่อยอยู่ <laughs> ไปขอหลังคาเพิ่น <laughs> ผู้เพิ่นเมตตาเพิ่นก็ให้มาจั่งซี้แหมจ้ะทุกคน แซ่บพี่น้องแซ่บ แม่หอมบ่เห็นตัวเลขเลยนะ จักนาทีแล้วบุ แซ่บแซ่บพี่น้อง ขนาดบ่มีใบคุณตู่เด้ยังแซ่บแหม คิดเบิ่ง เห็นแม่ไก่ลาวแกงมื้อวานนี่ล่ะ แม่หอมก็เลยคิดอยาก มื้อเช้าเห็นแม่มนต์ลาวนึ่งปลาก็อยากอยู่เด้ทุกคน <laughs> ปลาบ้านเฮาแฮ่งปลาสดๆ เนาะ ปลานิลแหม ปลาสดๆ แหม เห็นแม่มนต์ลาวนึ่งปลาแหมพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ฟังลาวคักดอก ตื่นขึ้นมาเนาะ แนวบ้านเฮากับอยู่นี่ก็บ่เกิน มันก็เกินกันหลายชั่วโมงแม่นบ่พี่น้อง สมมุติว่าแม่หอมตื่น อันแม่หอมเข้าไปเล่นนำเพิ่นจั่งซี้ แม่หอมเปิดเพิ่นถิ่มไป แม่หอมไปอาบน้ำพี่น้อง เพิ่นนึ่งปลาเป็นตาแซ่บตาแซ่บขึ้นมา เพิ่นยังเว้าอยู่อุ้มๆ อยู่ ขึ้นมาจั่งว่าเพิ่นกินพอดี <laughs> เดี๋ยวอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วฮักกันเนาะทุกคน ว่าบ่ ฮักกัน ฮัก แม่หอมฮักทุกคนพี่น้อง แม่หอมบ่เสียดายเวลาเด้อจ้ะ ที่ไปให้หมู่ แม่หอมก็ฮักทุกคนเนาะจ้ะเนาะ จักนาทีแล้วปูบัดทีนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ๊ะทุกคนนะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดี ความเจริญเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดที่เก็บเหรียญก็ขอให้ได้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดที่ไล่ชั่วโมงก็พยายามให้ได้ชั่วโมงหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แม่หอมก็เป็นกำลังใจให้ผู้หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเวลาแม่หอมก็สิบ่เข้าไปหาหมู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีเวลาแม่หอมก็ไปหาหมู่เนาะจ้ะเนาะ ไปก็คือให้แบบว่าให้ได้ทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะ แม่หอมก็ได้กับเพิ่น เพิ่นก็ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่หอมบ่ได้มาเว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้แม่หอมก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนก็ขอให้โชคดีเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะทุกคน